แม่นผมอยู่ที่น้อง
เราก็เข้ามาสักระยะประมาณเราเข้ามาประมาณกี่กิโลนะทักฮะ
ที่น้องถอนเมื่อกี้ สองกิโลเนี่ยครับพี่
สองกิโลเหรอเราเข้ามาสองกิโลอ๋อนี่ไงป้ายบอกทาง เราเข้ามาได้ประมาณสองกิโลครับแต่ตอนนี้เราก็ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปทางเส้นทางเดิมเพราะว่าเฉพาะแค่สองกิโลแรกเนี่ยเราก็เจออะไรสวยๆงามๆเยอะมากเลยครับเดี๋ยวเราจะไปแวะที่วัดแห่งหนึ่งที่สวยมากครับ โจโจพี่สังเกตว่าแต่ละบ้านเนี่ยหลายหลังเลยที่มีกี่ทอผ้าเนี่ยเขาอะไรยังไงเนี่ยช่วยอธิบายพี่หน่อย
ครับ นี่พี่ มีมีทุกหลังนะพี่
อ๋อเนี่ยใช่ใช่นี่ทอผ้ากี่ทอผ้า
ครับ เป็นเป็นอาชีพอาชีพหลักของเขาเลยครับผู้หญิงในโซนครับ
เป็น เป็นเขาทอผ้าขายเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับถูกต้องครับทุกทุกทุกหลังจะมีพี่นะครับทุกหลังจะมีกี
ผ้า อ๋อใช่ใช่เห็นทุกหลังเลย
ครับ
คือเป็นผ้าไทยลื้อนะหรือเปล่าที่ว่า
ใช่ครับใช่เป็นผ้าทอที่ลืออ่าบ้าน
อ๋อเขาทอ
นี่บ้านเฟยงามแล้วเพียงอ่ะนะครับจะชุมชนไทยลือครับมาของบ้านนี้ครับ
อ๋อชุมชนไทยลื้อครับคุณผู้ชม
พี่พี่ตั้งพี่ซินะนะครับนะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมถ้าสังเกตนะในแต่ละแต่ละหลังที่เราผ่านมานะเราเห็นไม่ยิงลาวนะครับเขานั่งทอผ้ากันนะครับผมเขาไปขายกัน ที่ไหนอ่ะเขาไปขายที่ไหน
เอาไปขายที่ตลาดชายแดน
อืมแส
ครับผมชายแดนห้วยโก๋นครับ
แสดงว่าตรงตรงตลาดชายแดนห้วยโก๋นที่เราไปมาเมื่อเช้าเนี่ยก็จะมีผ้าพวกนี้ขายอยู่
ครับมีครับ
อ๋อพอจะรู้ราคาไหมว่าราคามันสักประมาณยังไงเท่าไหร่
อ่าผ้าทอเมื่อเมื่อก่อนผ้าทอไทยลื้อในในประเทศเราจะราคาสูงนะครับ
อืมฮึ
ผืนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันบาทนะครับ
ว้า
สูงแล้วก็ คนทอผ้าจะอยู่ได้ครับเพราะราคานี้เพราะว่ากว่าจะทำเสร็จผืนหนึ่งใช้เวลาประมาณเป็นอาทิตย์ครับ
อืม โอ้โหใช่
ครับ
ทอมือเนาะ
แต่ปัจจุบันราคาผ้ามันถูกลงครับ
อืม
ถูกลงแล้วก็ คนทอแทบอยู่ไม่ได้เลยตอนนี้นะครับก็อยู่ผืนละประมาณห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยเจ็ดร้อยครับประมาณนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหถูกมาก โอ้ นี่แหละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางครับอีกฝั่งหนึ่งที่เราเดินทางเข้ามาครับก็จะเห็นเขาโอ้ทำก่อสร้างครับอันนี้คืออะไรอ่ะบ้านเฟยงาม บ้านพัฒนา โอ้อะไรนะ เมืองเงินใช่ไหมตอนนี้เรามาเจอวัดแห่งหนึ่งครับผมที่มีความสวยงามในศิลปะของ อ่าทางประเทศลาวมากเลยครับแต่ดูไปเนี่ยก็จะคล้ายๆวัดของไทยเรานี่แหละเดี๋ยวเราไปดูว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไรแล้วก็ เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือวัดที่เรามาเจอครับผมเขาเขียนชื่อวัดไว้ด้านบนครับวัด ผมไม่แน่ใจผมไม่กล้าอ่านผมกลัวอ่านผิดครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมใครอ่านได้ช่วยบอกผมหน่อยนะว่าวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดอะไรครับ พอเราเดินเข้ามาครับเราก็จะเจอกับพระอุโบสถทางด้านขวาที่ มีพุทธประวัติเขียนเป็นศิลปะผนังไว้อย่างสวยงามมากเลยครับในฝั่งข้างซ้ายก็จะเป็นลานมีต้นโพ อยู่ตรงนี้สำหรับการจัดกิจกรรมทางศาสนาครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของวัดครับ โอ้ ปากทางวัดก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมตรงนี้ครับแล้วก็จะเต็มไปด้วยศิลปะมากมายเลยครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพุทธประวัติทั้งหมดทั้งสิ้นเลยครับนี่โอ้มีพระพุทธรูปเป็นปางต่างๆฮะเป็นว่ารูปวาดพระพุทธพระพุทธเจ้าครับไม่ใช่พระพุทธรูปครับแล้วก็มีพวกสัตว์ที่แบบอ่าเป็นสัตว์ในตำนานพวกนี้ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าครับเข้ามาว้าว นี่ครับคุณผู้ชม โอ้พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในนี้ครับผมมีลักษณะคอ ค่อนข้างยาวนิดนึงแตกต่างจากที่เราเคยเห็นในฝั่งของบ้านเราครับผมก็มี ด้านล่างนี่เหมือนจะมีพิธีกรรมถ้าบ้านเราก็อาจจะเรียกคล้ายๆพวกสตวงอะไรต่างๆพวกนี้ครับในทางเหนือนะฮะเป็นพลีต่างๆอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้ก็เป็นศิลปะลาวที่ไม่ใช่จะหาดูกันได้ง่ายครับในฝั่งของบ้านเราจะว่าเป็นแบบฝั่งพม่าไทยใหญ่ก็ไม่ใช่ครับจะมีเอกลักษณ์ของความเป็น ประเทศลาวอยู่ตรงนี้ครับพระพุทธรูปที่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของผนังครับผมผนังก็จะเป็น ภาพวาดพุทธประวัติทั้งสิ้นเลยครับอยู่ด้านในนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูให้รอบเลยนะครับในส่วนของภายในแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูในส่วนของภายนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเป็นพุทธประวัติทั้งสิ้นเลยครับเนี่ยชาลีกันหาต่างๆโอ้นี่พระเทวทัตโดนแผ่นดินสูบ แบบนี้ครับองคุลิมานนี่ดูสิ เอ่อถ้าที่ผมจำได้นี่ก็ตอนเสด็จดับขันปรินิพพานครับผม อ๋อ มีหลายภาพที่ผมไม่รู้อันนี้ก็พระพุทธเจ้าครับผมสมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ไปช่วยหงส์หรือนกอะไรที่โดนโดน พระเทวทัตยิงแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะปาเปิ๊บนี่แหละครับผมนี่ก็คือศิลปะของวัดในเมืองลาวครับคุณผู้ชมครับ มีน้องๆทำท่าทางสนใจว่าเขามาทำอะไรกันที่นี่ตอนนี้ก็วิ่งหลบหนีไปหมดแล้วครับ <laughs> เด็กๆคงไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์ชาวไทยอะไรแบบนี้มั้งครับ หน้าตาแปลกเขาก็เลยมาดูกันว่าหมอนี่มาทำอะไรกันเขาก็เดินออกมาในส่วนของด้านนอกของโบสถ์แล้วครับก็มาดูเออเป็นที่น่าสังเกตมากเลยว่าโบสถ์แห่งนี้นะครับก็จะมีภาพวาดพุทธประวัติทั้งภายนอกและภายในเลยครับผมโอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากบ้านเราไม่เคยเห็นนะแบบนี้ที่จะมีภายนอกแบบนี้ด้วยครับส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงแค่ภายในเท่านั้นนะฮะดูสิครับคุณผู้ชมทั้งด้านหลังด้วยครับด้านหลังยิ่งเป็นภาพวาดขนาดใหญ่มากเลยนะโอ้ ก็เป็นภาพวาดของพระพุทธเจ้า เสด็จมาโปรดสัตว์ต่างๆครับผมน่าจะเป็นตอนที่กลับลงมาหลังจาก ปรินิพพานแล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับมาเปิบเนี่ยฮะเป็นภาพวาดโดยรอบที่สวยมากๆเลยครับบ้านเรานี้ไม่เคยเห็นจริงๆเลยหรือว่าแถวบ้านคุณผู้ชมมีแบบนี้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับมีโอกาสไปถ่ายทำมาให้กับคนอื่นๆดูได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับในการที่ได้มาที่วัดลาวแห่งนี้เราได้เห็นความสวยงามเราได้เห็นความแปลกและแตกต่างที่ไม่เหมือนกับวัดในส่วนของบ้านเราครับเสียดายไม่ได้ เจอพระสงฆ์ที่นี่สักองค์หนึ่งครับเผื่อจะได้สนทนาธรรมกับท่านบ้าง อ๋อร้านขายยาจ้า
เข้าพอกันได้ดีวัดเนี่ย
อ๋อ
เข้าพอกันได้
เออ
ครับเข้าไปดูกันดูวัด
เออเข้าก็
ลุงก็เดิน
ระหว่างทางเดินทางกลับครับเราก็มาเจอวัดที่สวยมากๆอีกวัดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรแต่น่าจะเหมือนอ่านว่าวัดขอนสุวรรณรามนะครับผมเราไปดูกันครับ นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยมากๆในสไตล์ของทางลาวเขาครับเข้ามาก็จะมีพระอุโบสถลักษณะเดียวกันเลยครับผมก็คือมีภาพวาดพุทธประวัติที่มองเห็นจากด้านนอกได้ครับแต่ทีนี้ด้านนอกที่เรามีเห็นอยู่สามอย่างนี่โจครับ นี่คืออะไรเอ่ยพอจะรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมอืมเหมือนเจดีย์อันนี้เหมือนมีไว้บูชา อะไรหรือเปล่าเห็นมีเงินลาวอยู่ด้วยครับมีเงินลาวห้าร้อยกีบอยู่ด้านในห้าร้อยกีบก็ประมาณกี่บาทนะ ห้าร้อยกีบประมาณหนึ่งบาทใช่ไหมโอเคประมาณหนึ่งบาทครับแบงค์ห้าร้อยกีบครับด้านหน้าก็จะมีสิงห์ฮะสิงห์คู่ครับผมเข้ามาโอ้ คุณผู้ชมครับผมสำหรับตรงนี้ฮะพระพุทธรูปในพระอุโบสถครับมีความแตกต่างจากวัดแรกที่เราไปดูครับผมวัดแรกเนี่ยจะเป็นแบบอ่าอ่ามีมีคอฮะพระศอยาวๆนิดนึงแต่ถ้ามาองค์เนี้ยก็จะมีศิลปะคล้ายๆของเราครับบ้านเราถ้าส่วนตัวผมมองนี่ผมยังมีความรู้สึกว่าเหมือน เอ่อเอกลักษณ์ของเขาครับผมที่มองปุ๊บไม่เหมือนพม่าไม่เหมือนไทยแต่แบบนี้แหละครับคือพระพุทธรูปในรูปแบบของประเทศลาวครับผมน่าจะเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุค่อนข้างเยอะทีเดียวครับผมที่มองจากตรงนี้ฮะด้านในก็เหมือนกับวัดแรกที่เราไปเห็นครับก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นเรื่องของพระพุทธประวัติวาดไว้ทั้งหมดเลยครับผมแต่ว่า ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ทางจินตนาการของช่างภาพวาดภาพครับโอ้ส่วนในรูปของตรงนี้ครับผมที่นั่งหรืออาสนะของพระสงฆ์ครับก็เป็นแบบเดียวกับประเทศไทยเราคือนิยมจะติดชื่อไว้ต่างๆครับตรงนี้ชื่อว่าวัดขอนเมืองเงินจริงๆด้วยครับผมอยู่ตรงนี้ฮะวัดขอนเมืองเงินครับ พอออกมาในบริเวณด้านข้างครับผมเราก็เจอที่พักสงฆ์ฮะมีหลวงพ่อนั่งอยู่นั้นสองรูปครับมาปั๊บอ้าวออกมาดูครับผม มันทำให้เรารู้สึกเห็นว่าเอ่อเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ รูปแบบของที่นี่ที่เขาพยายามอนุรักษ์รักษาไว้อย่างดีมากๆเลยครับผมบ้านเราเนี่ยก็อาจจะหาดูได้ค่อนข้างยากหน่อยแล้วนะครับสำหรับแถวๆนี้แต่ว่าตอนนี้ครับผมโจจะพาเราไปที่ไหนไม่รู้เนี่ยโจพาไปไหนครับ อ๋อ ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินตามโจไปไม่แน่ใจว่าโจจะพาเราไปที่ไหนครับ อ๋อ ตอนนี้พระท่านฉันเพลอยู่ด้านหลังครับคุณผู้ชมครับผม อ๋อ ท่านฉันเพลด้านหลังฮะ ตอนนี้ อ๋อ มีพระเณรอยู่เยอะเลยครับ อืม <laughs> มีเด็กน้อยหลาย โอ้
อ๋อเดี๋ยวมา
มาจังหวะพระท่านฉันเพลพอดีครับเลยไม่กล้าคุยด้วย
พี่ แต่ละหลังจะมีหูกหูกผ้าพี่นะจะมีจะมีแบบนี้เนาะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ด้านหลังมีอะไรนะโจ
อ๋อกี่คอผ้าครับพี่ดูแต่ละหลังพี่จะสังเกตอ่ะมี
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ทุกหลังนะพี่จะมีกี่ทอผ้าครับ
อ่ะ อืมใช่มีทุกหลังเลยจริงๆนะ
ครับ ทุกหลังครับทุกหลัง
ก็คือเหมือนเหมือนเป็นอาชีพเสริมเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อทุกหลังก็จะมีกี่ทอผ้า
ครับ
เราเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม เขาจะว่าอะไรเราไหมนะ
ดูไม่ไม่ว่าไม่ว่าที่สังเกตนะทุกหลังครับ
อ๋อ โอ้ใช่ใช่
ครับ
มีทุกหลัง
แม่แสงแม่แสงมันอยู่บ้านตอนนี้ผมสังเกตแต่มันอยู่
อ๋อ
น่าจะเข้าไปขายครับ
นี่ นี่ก็เหมือนแบบเอ่อภูมิปัญญาที่เขาส่งต่อกันมาเลยเนาะในเรื่องของกี่ทอผ้าการทอผ้าไทยลื้อ สบายดีครับ สวัสดีครับ
เขาแม่แสงเป็นแม่แสงไปขายของเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ โจเขารู้จักกับคนที่นี่ด้วยครับ ว้าว เราก็เลยเดี๋ยวถือโอกาสมาดูกี่กันด้วยครับ อ๋อ นี่คือกี่ทอผ้าของแท้เลยเนาะ
อันนี้แม่ไข่ทองครับ
โอ้โห
อะไร
แม่แม่ท้องป่ะ
อืม
แม่อุ้ยเป็นแม่ท้องอ่ะ
นี่ครับผมคุณผู้ชมฮะ ลายทอผ้าที่เกิดจากการทอมือ
เป็นเป็นไรครับเป็นไงแม่
ไล่อันนั่น
ฮะ อันนี้เป็นลายลายอะไรนะครับแม่
เดี๋ยวให้แม่แม่เปิดบอกกันเลยครับ
ไล่ดอก
ลายดอก
ไล่ดอกไล่ดอกยำเป้
อ๋ออ๋อ
ไล่น้ำไหล
ลายน้ำไหล อ๋อ
ต้องดูพี่เนี่ย
เออ
ว้าว
นี่ไปจำ
การการเปิดดูฝั่งพุทธ
โห
นี่
ฝั่งสวยอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห โอ้คิดว่าเมื่อกี้เพิ่งเริ่มต้น อันนี้แปลว่าทำเยอะมากเลยนะเนี่ย
ครับดีฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ดูดูฝีมือการทอครับ
ไงดูสิ โอ้โห อันนี้แม่ทอเองเลยเหรอครับ
ทอเอง
จะไปไหนล่ะ เดี๋ยวคุยกันก่อน
แม่แม่อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบปลายหรอก
ห้าสิบปลาย
เออ
อ๋อ ผ้านี่ทอเองทั้งกับมือเหรอฮะผ้าเพื่อผ้าผืนนี้เนี่ย
ทอเอง
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอัน
ราคาไทย ราคาเงินบาทบาท
ราคาอะไรนะ มัน ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
อ๋อ แล้วแล้วนี่คือเสร็จแล้วหรือยังครับ
อีกอีกข้างหนึ่งครับ
ยังยังไม่เสร็จเด้อ
ยังบ่เสร็จเถอะ
เออยังจับยังยังยังขีบนึงยังปักนึง
อ๋อ
พออันนี้พอได้ขีบนึง
อ๋อ
ยังต่อไปนี่แคมแคมจำอีก
ครับผมมีที่เสร็จแล้วบ้างไหม
เออมีอยู่ไหน
ไหนขอขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันใช่ไหมครับ แม่ชื่ออะไรนะ
ซื้อแซงเมือง
จะอะไรนะ
แม่แสงเมือง
แม่แสงเมือง ตอนนี้บริเวณด้านหลังวัดครับ เราก็มาเจอผ้าทอของแม่แสงเมืองครับ ที่แม่แสงเมืองทอเป็นผ้าไทยลื้อที่สวยมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เราก็เลยขอให้แม่แสงเมืองเอาที่เหลือมาให้เราดูเพิ่มอีก
มีครับ
โจว่าไงนะ
อ๋อพี่พี่ดูพวกนี้จะเป็นกระสวยนะกระสวยมันจะมีมีสองครับมี
อืม อืม อ๋อปกติมันจะมีอันเดียวใช่ไหม
อันเดียวครับแบบนี้พี่แบบนี้
อ๋อแต่นี่มีสองเหรอ
เขาอาจจะ
อ๋อ
ครับ อาจจะให้ผ้าหนาขึ้นแม่แม่
โอ้ย อ๋อท่าน
แม่เออนี่หรอกอัน อันแม่ถูกเอาไปหรอก
แม่ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้มันแตกต่างกันเลยทำไมมีสองกับหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้มันใส่
เห็นไหมครับ
อันนี้มันใส่สองเส้น
อ่ามันมันจะได้หนาขึ้นครับ
เออนี่เส้นนึงมีสอง
อ๋อ
คูบกันสองเส้นนี่อันนี้เป็นเส้นเดียว
มันจะได้หนาขึ้นดีกว่าครับ อ่าครับมันจะได้หนาขึ้นดีกว่า
อืม
เออมันจะหนาขึ้น
อ๋อ
อ๋อเนี่ยครับอืม
ไหนล่ะแม่แสงเมืองจะเอาผ้ามาให้ดู
หมดแล้ว
มีแล้วเจ้าเจ้าของมันมาเอาหรอก
จะเอาเขาซื้อไปแล้วเหรอโอ
เออเจ้าของมาเอาแล้ว
้ยเลยไม่ได้อุดหนุนกันเลย
แม่เขามาซื้อเอาอันเจ้าของเจ้าของหูกนะเขามาลงเฮก็ให้แม่ตำ
อ๋อ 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 อ๋อมาจำ
ก็เอาหูกำมือห้าร้อย
อ๋อ
นี่ก็มันได้ไปขายทำได้หูเลย
อุ้ยผ้าอะไรผ้าสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราข้ามมาเมืองลาวแล้วเราได้เห็นความสวยงามของผ้าทอมือด้วยตาตัวเองแบบนี้พร้อมกับเจอคนที่เขาทำผ้าผืนนี้ขึ้นมาครับนะฮะเราก็จะมาทักทายกับพระน้อยแถวๆนี้หน่อยครับเขาก็สนใจเราเราก็สนใจเขาเหมือนกันเขาคงอยากรู้ว่าเรามาทำอะไรครับ แอบเข้ามาดูสบายดี หมาหมากัดไหม หมาไม่กัดใช่ไหมกลัวกลัวหมากัดอ่ะ <laughs> ไม่กัดแน่นะ <laughs> กินอะไรกันเอ่ย อ๋อโยมขอดูหน่อยได้ไหม เอาหมดแล้วดูไม่ได้ <laughs> อร่อยไหมข้าว อร่อยนะครับ <laughs> มีอะไรบ้างอ่ะเที่ยงนี้ฉันอะไรกันบ้างครับ มีอะไรมีหน่อไม้ น้ำพริกเนาะอ๋อ โอ้ฉันกันง่ายดีนะครับเนาะ <laughs> อืมทำเองหรือว่าโยมมาถวายครับ ฮะ ทำเองด้วยเหรอว้าวดีจังเลย อ๋อเฉพาะตอนเช้าใช่ไหมฮะขอบคุณมากครับ <laughs> เราก็ได้มีโอกาสทักทายกับพระสงฆ์เณรน้อยที่นี่ฮะที่วัดนี้ครับผมท่านก็ทำมื้อเพลฉันเองน่ารักมากๆครับ จริงๆมันก็ดีนะออกจากวัดเราก็มาถึงร้านเฝอที่นี่เรียบร้อยครับผมเราก็จะมาชิมเฝอของที่นี่เขาว่าอร่อยที่สุดเลยล่ะแถวเนี้ย